างนั้นน่ะนอนหลับไหลบ้างอะไรบ้าง ยสมานพเลยคือเป็นลูกของเศรษฐีเมืองภาษีนั่นแหละ หลังก็ท่านก็เดินว่าที่นี่วุ่นวายหนอที่นี่ขัดข้องหนอ แต่พระเจ้าก็มา ประทับอยู่ตรงนี้ แล้วพระเจ้าก็ตรัสว่าที่นี่ไม่ขัดข้องหนอที่นี่ไม่วุ่นวายหนอ แล้วก็จึงมาฟังธรรมตรงนี้โยมนะ ฟังธรรมพระเจ้าก็ได้แสดงเกี่ยวกับ อนุปุพพิกถาในเรื่องของทานศีล แล้วก็สวรรค์
สะพายข้างหลังก็ได้สะพายข้างหลัง
โทษของกามแล้วก็อานิสงส์การออกบวช ยสมานพก็ทำให้ยสานั้นก็ได้บรรลุธรรม แล้วก็คือพระพุทธเจ้าก็จะแสดงในอริยสัจสี่อีกนะทุกสมุทัยนิโรธมรรคพอสว่างขึ้นมา พ่อแม่คนใช้สามีภรรยามีภรรยาแล้วด้วยนะก็เอาลูกชายหายไปไหนแล้วก็เดินตามมาก็มาตรงนี้ มาก็ได้ คือพระพุทธเจ้าเนี่ยใช้ฤทธิ์เนี่ย ไม่ให้มองเห็น ไม่ให้พ่อเนี่ยมองเห็น พระยศ ก็ได้แสดงธรรมให้ฟังอีก ในเรื่องของทานศีลนั่นอีกนะเรียกว่า อนุปุพพิกถาเนี่ยได้แสดงธรรมไปตามลำดับ ก็ทำให้ พ่อนั้นได้บรรลุธรรม เช่นเดียวกันตอนหลังก็ นิมนต์อีกวันนิมนต์พระเจ้าไปที่บ้าน ภรรยาก็ได้ฟังธรรมได้อะไรอีก แล้วจึงขอบวชนะ ตอนนั้นก็ พ่อของพระเจ้าสาก็บอกว่าเนี่ยลูก แม่ตามหาแล้วก็ลูกเอาชีวิตของแม่มา คือแม่ก็ไม่รู้ว่าลูกไปไหนอะโยมนะ อะไรก็ให้ลูกก็กลับไปบ้านไปครองเรือนเหมือนเดิมแต่ทีนี้พระเจ้าตรัสว่ามันสมควรหรือตอนนี้ท่านได้บรรลุธรรมแล้วแบบนี้ ตอนหลังพอในภาษานั้นนะโยมพระเจ้าสาก็บวชแล้วก็เพื่อนพระเจ้าสาก็บวชตามอีกปัญจวัคคีย์ทั้งห้ารวมแล้วทั้งหมด61รูปด้วยกัน นะพระเจ้าเป็นหนึ่ง พอออกพรรษาก็พระเจ้าตรัสว่า เธอได้พ้นแล้วจากบ่วงทิพย์ทั้งหลาย ในกามโลกรูปโลกรูปโลกให้เธอไปประกาศศาสนากันให้ไปทางละหนึ่งองค์ นะแม้แต่ถาคตก็จะไปโปรดชฎิลสามพี่น้องที่พุทธยาเสนานิคมมโยมที่เราไปนั้นแหละ พระเจ้าก็ไปโปรดเหมือนกัน ให้ไปประกาศศาสนาให้นามในข้ามเบื้องต้นท่ามกลางนะเราไหว้พร้อมกันเลย อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ